สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉันนางสาวศิริยากร กิตติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ดังนี้ค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายคเชน ปิยภกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายกฤษดา สุภา นักวิชาการแรงงาน และนางสาวจุฑาสินี มูลเมือง เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมประชุมซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอุทธรณ์การจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเบิกจ่ายงบประมาณจังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐทุกแห่งในจังหวัดนครพนม ณ ห้องประชุมศรีวรขาน เทศบาลเมืองนครพนม ชั้น 5 วันที่ 5 สิงหาคม 2567 เวลา 9:30 น.นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ 5/2567 ผ่านระบบออนไลน์ซูมมีตติ้ง เพื่อรายงานผลการดำเนินการตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่สืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่ 4/2567 ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน และนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมนครพนม ชั้น 2 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันที่ 9 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับจังหวัด ครั้งที่ 2/2567 โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี จัดประชุม ณ ห้องประชุมร่มฉัตร ชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ที่ประชุมได้หารือติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดนครพนม ปีงบประมาณ 2566 ถึง 2567 และติดตามโครงการขอรับเงินกองทุนคุ้มครองเด็กประจำปี 2567 ด้วย วันที่ 14 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนครพนม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครพนม เพื่อพิจารณาให้ข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหางานประกันสังคม พิจารณาให้ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพ รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ตามที่คณะกรรมการประกันสังคมมอบหมาย ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมดังกล่าว วันที่ 15 สิงหาคม 2567 เวลา 8:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ภายใต้หัวข้อ สำนึกรักบ้านเกิด ร่วมใจพัฒนาชุมชน โดยมีเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเทม จำกัด สาขาธาตุพนม และประชาชนพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมทำความสะอาดบริเวณรอบวัด ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำนุบำรุงศาสนสถานอันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยพุทธ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย วันที่ 16 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.นางโสภา เกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมกรม ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม และตามนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติ ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมดังกล่าว ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ